อ่านะครับวันนี้เราก็จะมา เล่นเกม เออเกม พืชปะทะซอมบี้กันนะครับ มา มากันเลย เราก็มาถึง ตรงนี้กันแล้วนะครับ มาดูด่านก่อนเลยเราเล่นมาถึงด่านนี้แล้วแต่เราจะมาเล่นด่านนี้กันก่อนนะครับ เพราะตัวเรายังได้ไม่ครบนะครับ เดี๋ยวนะผมงงอ่ะ ทำไมวะ ทำไมซอมบี้มันเข้าใกล้ไอ้ไอ้ตรงแถบนี่วะ นะ กันไว้ก่อนเลย โอ้ shit เฮ้ยสวยลงไงโอ้โอ้ no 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 ก็ได้ไหมก็ได้ไหมก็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  ก็เออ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  คือมันใช่ไหม มา ถามหน่อยวะ เฮียแล้วไง เติมแป๊บนะครับ ผมเล่นไม่ค่อยเก่ง ก็ใช้โปร หรือบอดไปซะ อ่านะครับ เอ้าคืออะไรวะ อ่ะอะไรมันวะ งง เราไปเล่นแบบอื่นกันเถอะ เราไปเล่นด่านอื่นกันดีกว่านะครับ เอาไม่ได้เล่นด่านเล่นด่านอื่น ผมไม่ชอบด่านไดโนเสาร์ชอบ หาด่านอื่นกัน ใครอยากได้โปรนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาเล่นด่านนี้กันเลย ตอนท้ายคลิปนะครับผมจะสอน นะครับ ถ้าเขาจะโหลดก็ลิ้งก์อยู่ใต้ล่างนะครับ ใครโหลดเป็นก็โหลดเลย ให้เลือกตัวกันเลย มานะครับเราจะมาหลับตาเลือกกันด้วยนะครับหลับตาจริงๆนะ ครบยัง อ่ายังนะ อืม อืมอืม ครบแล้วล่ะ นะเราจะเลือกไปเท่านี้นะครับ อ่า โหแต่จะตัวกากาทั้งนั้นเลย ไม่มีตัวนั้นเลยอ่ะตัวที่มัน เอ่อ อ่านะครับ challenge นะครับ challenge ใหม่ของเรานะครับหลับตาเลือกนะครับ อืม ได้ตัวนี้มานะครับอ่า อ่าได้ตัวนี้มาด้วยนะครับ ได้ตัวนี้มาเอ๊ะเราได้ไออันนี้แล้ว yeah ขอให้ได้เห็ดเมาอ่ะ โอ้ยไม่ไม่ได้เห็ดเมาเนี่ย อ่ะเราจะหลับตาเลือกเป็นเทียอันนะครับ อ่าได้ตัวนี้แล้วมันทำอะไรได้บ้าง โอ้ย ยัดเดอได้เห็ดเมาแล้วเว้ย เรา ตัวไหน อ่ะได้ตัวมวยมาอีกมา ได้เหมือนกันนะไป ได้อยู่ได้อยู่ วิท ทำเชี่ยอะไรได้วะเนี่ย ขุดดินโอ้โห สองเลยเหรอสองเลยเหรอ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ หมุนอีก ฟิว จ้ะ เราเอาไปเอ่อตัวอะไรดีวะตัวนี้ก็แล้วกัน มา เอาไปอีกอันหนึ่ง เอาเงินมาเลยหนึ่ง โอ้อร่อยเลยสิ เลยเนี่ย ปิ้ว จ้า ยิงแสงเลเซอร์ตื้อตื้อตื้อ ได้มาหนึ่งแล้ว เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ ชิบ ชิบเลยชิบเลยชิบเลย เฮ้ยเสกอะไรออกมา เฮ้ย มันคือพระจังไหน แดกแม่มเลย โอ้ ไปกันไปกันเร็ว เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะวางไว้นี่แป๊บนึง โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยทำไงดี ทำอะไรได้ฮะ เออ เพื่อกันไว้ก่อน เราใช้เลย เพิ่มเงินเออ เพราะมันไปแล้ว ดูนี่ดิ เฮ้ยชิดแล้วไง ตายแล้วไง มันเข้ามาได้แล้วทำไงดี เออกัน เพื่อ จะกินแล้วอ่ะเออ เออ ยิงแสงเลเซอร์ ต่อยมั่มเลย ฮะ ต่อยแม่งเลย มันจะพังแล้วว่ะ เอาไงดี เอาไงดีวะ แดกแม่มเลย อ่าน ทุบให้แตก อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิด ชิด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 แล้วไง ชิบหายแล้วไงชิบหาย เออเออเออสู้สู้สู้ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ต่อยแม่งเลย เขาบอกเราต้องยอมเสียสละ นะ เฮ้ยชิป ชิดชิด อ้า เออรอดเว้ย เออการการการ ทำอะไรครับจะทำอะไรจะทำอะไรดูดมากเลย โอ้ ฉีดข้างหลังดิ เออกินไปซะกินไปซะ มา ใช้แม่งไปเลย ปิ้ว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  พังพังมันพังมันก่อน แล้วก็ไอ้นี่ออกไม่งั้นเราตายแน่นอน เราต้องเอาเงินให้เยอะๆไว้ก่อน มีตัวไหนมาอีกไหมอ่ะ หาเงินเยอะๆไว้ก่อน นี่ เราขุดไอ้ไหนดิ นั่นแหละพังแม่มเลยขุดไอ้นี่ออก เออระวังตรงนี้เออ เออ ขุดไอ้นี่ออกเลยเพราะมันเหลือแค่นี้ละ ไป อึ๊บจ้ะ เลย มาระวังเลยอึ๊บ มาแล้วอึ๊บมามา อ่าขุดต่อ ขุดดินต่อ เออระวังแม่มเลย ไง เออ เออเออ สี่พันไปไหนไม่ไกลหรอก อีกนิดเดียว เสริม ไปเลย เต็มเลย สี่พันกว่าแล้วครับ ปึ๊บขุดต่อขุดต่อขุดต่อ แล้วก็เอาอันนี้มาใหม่ มา เสร็จเสร็จเสร็จแน่ ฮึบจ้า เต็มเต็มเลยเต็ม อืม เอ้ยแปดพันแปดพันแปดพันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตอนนี้ อืม เต็มเลย โอ้ เราจะให้มัน เยอะๆเลยนะ แต่ไหม ว้า เพียบนะ เราให้มันช้าหน่อย เย้ชนะแล้ว เย้ กว่าจะชนะ จริงมันก็จากการแป๊บเดียวก็ชนะแล้วนะที่จริง นะครับ นี่เป็น นะ โปรจะอยู่ข้างล่างคลิป ใต้คลิปเลยนะครับ อ่ะนะครับงั้น คลิปนี้เราก็ขอจบก่อนเป็นเพียงเท่านี้กันนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับรอไปดูใต้คลิปรอรอไปดู หลังคลิปก่อนนะครับ อ่ะบาย อ่ะนะครับนี่คือท้ายคลิปเรานะครับเราจะมาสอนวิธีการโกงกันนะครับ ตอนนั้นเราต้องโหลดเอ่อ ตัวนี้มาก่อนนะครับผมจะทิ้งลิ้งก์ไว้ข้างล่างให้นะครับแล้วก็โหลดซอมบี้ มานะครับ อ่ะ เข้าไปดูกัน นะครับพอเข้ามานะครับมันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับไม่แน่ก็อย่างนี้นะครับเรากดเข้าไปในเอ่อนี่นะครับที่ผมชี้ แล้วกดเข้าไปใน ดาวน์โหลด อ่ะเราจะได้เอนี่มานะครับ นี่ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับล่างคลิปเลยนะครับ กดค้างไว้นะครับอย่ากดคลิกเดียวค้างไว้ค้างเสร็จมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับติ๊กถูกนะครับอย่าไปติ๊กอันอื่นนะครับติ๊กแค่อันนี้อันเดียวนะครับแล้วกดคัดลอก แล้วก็ไป กดเข้าไปที่ Android สำหรับเวอร์ชั่นใหม่นะครับกดเข้าไปที่นี่นะครับแรกเลยนะครับแล้วก็ หานะครับหาหาถ้าคุณโหลดอะไรมาเยอะหาอะไรนะครับ เอออยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า หาซอมบี้ครับ นี่ครับ กดเข้าไปในนี้ กดเข้าไปในไฟล์ no back กดวางไปเลยครับ แล้วก็กดนำไปใช้ทั้งหมดนะครับแล้วกดเขียนทับเลยนะครับ นี่นำไปใช้ทั้งหมดกดเขียนทับ ครับติ๊กถูกนะครับ กดเขียนทับผมไม่ต้องกดแล้วนะครับเพราะผมโหลดมาแล้ว มันก็จะแล้วเราก็กดออกไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราก็เข้าไปในนี้นะครับ เข้าไปเลย พอเข้าไปเสร็จแล้วนะครับมันก็จะ รอก่อนนะครับ อ่ะรอโหลด เข้าไปเพ นี่ครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ได้เงินไม่จำกัดเลยนะครับ ด่านะครับ เขาจะให้มาหมดเลยนะครับ บางอันก็เล่นไม่ครบนะ แต่ เล่นได้เออครบทุกตัวนะครับไออันที่มันเล่นไม่ครบอะเนี่ย มันเล่นได้ทุกตัวแล้วนะครับ อ่ะเอาขอจบแล้วนะครับ บ๊ายบาย สองนาทีละ
I can't believe in you. I see you another day, another way. Nobody's.